ก่อนตายคุณจะเห็นสิ่งนี้ อาการความรู้สึกความคิดแล้วก็การมองเห็นของมนุษย์ก่อนตายเนี่ยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น สาเหตุของการตาย โรค อุบัติเหตุ แล้วก็ความแก่ชรา สภาพจิตใจ แล้วก็การดูแลในช่วงสุดท้าย อย่างไรก็ตามเนี่ยมีลักษณะทั่วไปที่มักเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ก่อนเสียชีวิต ซึ่งสามารถอธิบายได้รายละเอียดดังนี้ อาการทางร่างกายเนี่ยพลังงานจะลดลงก่อนตายไม่กี่วันหรือว่าชั่วโมงเนี่ยร่างกายจะเข้าสู่โหมดปิดระบบการเผาผลาญช้าลงมาก ผู้ป่วยเนี่ยมักจะนอนตลอดเวลา ไม่สามารถลุกขึ้นหรือว่าลืมตาได้นาน กล้ามเนื้ออ่อนแรงแม้กระทั่งยกมือหรือกระพริบตาก็เหนื่อย 2. การกินและดื่มลดลงเนี่ยความหิวหายไปไม่ต้องการอาหารแม้ของโปรดดื่มน้ำได้น้อยลง บางครั้งปากก็แห้งเหนียวลิ้น ต้องเช็ดปากด้วยผ้าชุบน้ำ 3. ระบบหายใจเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงหายใจเป็นจังหวะที่ผิดปกติเรียกว่าหายใจแบบ Cheyne-Stokes หายใจแรงขึ้นทีละน้อยแล้วก็เบาลงแล้วหยุดไปไม่กี่วินาทีแล้วก็เริ่มใหม่ เสียงคลืดคลาดในลำคอเนี่ยอาจจะเกิดจากเสมหะหรือว่าของเหลวที่กลืนไม่ได้ การหายใจเนี่ยจะค่อยๆช้าลงจนหยุดในที่สุด 4. ผิวหนังจะเปลี่ยนสี สีผิวบริเวณปลายมือปลายเท้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นม่วงหรือว่าน้ำเงิน เลือดเนี่ยเริ่มไหลกลับเข้าสู่อวัยวะภายในเพื่อรักษาการทำงานสำคัญสุดท้าย 5. มือเท้าจะเย็นลง ระบบไหลเวียนเลือดโลหิตเริ่มหยุดทำงาน ที่ส่วนปลายผิวหนังเย็นซีดอุณหภูมิก็จะลดลง 6. ชีพจรแล้วก็ความดันเนี่ยจะลดลง ชีพจรจะเบาช้าลงและบางครั้งก็จับไม่ได้ ความดันโลหิตจะต่ำมากจนทำให้ไม่รู้สึกตัว ต่อมาก็คือการรับรู้และก็ความคิด 1เนี่ยระดับสติสัมปชัญญะเนี่ยจะลดลงวันสุดท้ายของชีวิตคนจำนวนมากจะเริ่มสับสนแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องอาจจะตอบสนองช้าหรือว่าไม่รู้สึกตัวเลยบางคนเนี่ยยังรับรู้เสียงได้แม้ตอบสนองไม่ได้การได้ยินมักเป็นสัมผัสสุดท้ายที่หายไป 2ก็คือความคิดวกวนกับความทรงจำหรือว่าครอบครัวอาจพูดถึงญาติคนที่รักหรือว่าเรื่องราวในอดีตที่มีความหมาย บางรายอาจจะพูดคำซ้ำๆเช่นแม่อยู่ไหนหรือว่ากลับบ้านได้ไหมความคิดมักจะวนเวียนกับการจากลาหรือว่าสิ่งที่ยังห่วง 3. ภาวะทางอารมณ์เนี่ยอารมณ์ใกล้ตายจะแตกต่างกันไปบางคนก็จะสงบปลงยิ้มบางคนกลัวร้องไห้กังวลจิตแพทย์เรียกช่วงนี้ว่าช่วงเตรียมตัวตายทั้งคนป่วยและครอบครัวการมองเห็นประสบการณ์เฉพาะก่อนตาย 1เนี่ยประสบการณ์นอกกายบางคนจะรู้สึกว่าลอยขึ้นเหมือนว่ามองเห็นร่างของตัวเองจากมุมสูงมีสติชัดเจนแม้ร่างกายจะไม่ตอบสนอง 2. การเห็นแสงสว่างหรือว่าปลายอุโมงค์บ่อยครั้งมีรายงานว่าเห็นอุโมงค์หรือว่าทางยาวมืดที่ปลายมีแสงสว่างอบอุ่นแสงนี้เนี่ยไม่แสบตาแต่กลับให้ความสงบรู้สึกปลอดภัย 3 คือการพบผู้ล่วงลับหรือว่าพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ป่วยบางรายเล่าว่าได้ยินเสียงหรือว่าเห็นภาพของพ่อแม่ปู่ย่าที่เสียชีวิตไปแล้วบางคนก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมารอรับหรือว่ามีพลังบางอย่างเรียกกลับไป 4 ก็คือการสื่อสารหรือว่าการรู้แจ้งความรู้สึกเข้าใจทุกอย่างหรือว่าหลุดพ้นจากกายเนื้อบางคนอาจตัดสินใจกลับมาหรือยังไม่ถึงเวลาตามรายงานผู้ที่ฟื้นคืนชีพ วันสุดท้ายก่อนตาย 1. หายใจครั้งสุดท้าย ผู้ใกล้ตายเนี่ยมักจะหายใจแรงๆครั้งหนึ่งเรียกว่า death rattle แล้วเงียบ การหายใจจะหยุดลงอย่างถาวร 2. หัวใจหยุดเต้น ไม่มีชีพจร ไม่มีการตอบสนองทางสมอง ผิวหนังจะซีดเย็น กล้ามเนื้อจะคลายตัว 3. ปรากฏการณ์บางอย่างเนี่ยดวงตาอาจจะเปิดหรือว่าปิดไม่สนิท น้ำตาอาจจะไหลทั้งที่ไม่รู้สึก ร่างกายบางรายการอาจจะขยับเล็กน้อย เช่นนิ้วกระตุกหรือว่ามีเสียงหายใจเฮือกหลังเสียชีวิต การเปลี่ยนแปลงของสมองและระบบประสาทก่อนตาย 1เนี่ยการทำงานของสมองก่อนตาย สมองจะได้รับออกซิเจนน้อยลงเรื่อยๆทำให้เริ่มปิดระบบอย่างเป็นลำดับ บริเวณ cerebral cortex การคิดกับสติเนี่ยจะดับก่อน จากนั้นลามไปยัง brainstem ควบคุมการหายใจหรือว่าหัวใจ ในช่วงท้ายเนี่ยอาจจะมีการยิงกระแสไฟฟ้าแรงสูงครั้งสุดท้าย คล้ายกับฝันหรือว่านิมิต 2. ความรู้สึกเห็นภาพหลอน เพราะสมองขาดออกซิเจนหรือว่าสารสื่อประสาทผิดปกติทำให้เห็นภาพหรือว่าได้ยินเสียงที่มันไม่มีอยู่จริง เช่น เห็นแสง เห็นญาติพี่น้อง เห็นเทวดา หรือว่าได้ยินเสียงเรียก ด้านจิตวิทยาและก็จิตวิญญาณ 1. วงจรจิตวิทยาของผู้ใกล้ตายเนี่ยจะมีการปฏิเสธไม่นะฉันยังไม่อยากตาย หรือว่าการโกรธทำไมต้องเป็นฉันด้วยที่ต้องตาย หรือว่าการต่อรอง ถ้าฉันรอดเนี่ยอยากจะขอทำดี อยากจะบวช หรือว่าอาการซึมเศร้าเนี่ยรู้สึกเศร้า รู้สึกหมดหวัง ท้อแท้ หรือว่าการยอมรับก็คือการเงียบสงบ พร้อมที่จะจากโลกนี้ไป 2 ก็คืออาการละโลกทางจิตใจ ผู้ใกล้ตายเนี่ยมักเริ่มปล่อยวาง ไม่ผูกพันกับวัตถุครอบครัวหรือความกังวลเหมือนเดิม บางคนก็เริ่มนั่งเงียบ ไม่พูดถึงอนาคต ไม่อยากรับแขก ปรากฏการณ์ลึกลับที่พบในผู้ใกล้ตายเนี่ยหนึ่งก็คือ Deathbed Vision พบในหลายวัฒนธรรม เช่น ผู้ป่วยบอกว่าแม่มารอแล้ว หรือว่าจะไปกับพ่อ ผู้ดูแลหรือญาติเนี่ยเห็นว่าใบหน้าผู้ป่วยเนี่ยสงบเหมือนว่าเห็นอะไรบางอย่าง 2. Terminal Lucidity บางคนแม้เป็นโรคสมองเสื่อมหรือว่าพูดไม่ได้นะกลับพูดรู้เรื่องชัดเจน ก่อนตายไม่กี่ชั่วโมงมักใช้เวลาสั่งลาหรือว่าพูดขอบคุณคนดูแล ต่อมาก็คือวัฒนธรรมและศาสนาเกี่ยวกับวาระสุดท้าย 1. ศาสนาพุทธเนี่ยเชื่อว่าจิตสุดท้ายก่อนตายเนี่ยปฏิสนธิจิตเนี่ยสำคัญมากแนะนำให้ระลึกถึงบุญหรือว่าสิ่งที่ดีงามจะส่งผลต่อภพหน้า ไม่ให้รบกวนหรือเรียกชื่อเสียงดังในวาระใกล้ตายเพราะจิตอาจฟุ้งซ่าน 2. ศาสนาอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นคริสต์เนี่ยก็คือให้สารภาพบาปสวดบทภาวนา อิสลามก็จะให้ผู้ใกล้ตายเนี่ยกล่าวลาอิลาฮะ ถ้าเป็นอิลลัลลอฮ์เนี่ยก็ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลเลาะห์หลายศาสนาเนี่ยเชื่อว่าผู้ตายเนี่ยจะถูกนำทางโดยวิญญาณหรือว่าทูตสวรรค์ ต่อมาคือบทบาทของครอบครัวและก็ผู้ดูแล 1. การอยู่เคียงข้างผู้ป่วย เพียงการนั่งเงียบๆจับมือสวดมนต์หรือว่าพูดเบาๆเนี่ยสามารถให้ความอบอุ่นอย่างมาก ไม่ควรพูดเรื่องที่ทำให้ผู้ใกล้ตายกังวลเช่น ห่วงลูกหลานหรือว่าทรัพย์สิน 2. คำพูดสำคัญที่ควรกล่าว ขอบคุณ แสดงความกตัญญู หรือว่าขอโทษหากมีเรื่องค้างคาใจ ให้อภัย เปิดใจให้เบาสบาย หรือว่าลาก่อน เปิดทางให้จากไปอย่างสงบ ต่อมาคือความเชื่อเรื่องการรับรู้หลังความตาย มีรายงานบางกรณีว่าสมองเนี่ยอาจจะยังรับรู้ได้หลังหัวใจหยุดเต้นประมาณ 2-5 นาที การปล่อยคลื่นสมองในวินาทีสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่บางคนเนี่ยเห็นชีวิตตัวเองย้อนกลับ ผู้รอดชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้น CPR บางรายเนี่ยเล่าว่า รู้ตัวแม้ว่าร่างกายตายไปแล้ว ต่อมาคือปรากฏการณ์รอบๆการตายหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงในห้องหรือว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยบางครอบครัวเชื่อว่าอากาศเปลี่ยนก่อนคนตายเช่นอุณหภูมิลดลงแสงเปลี่ยนหรือว่าสัตว์เลี้ยงบางตัวมีพฤติกรรมแปลกๆเช่นมานั่งเฝ้าเตือนเห่าหรือว่าหอน 2. ความสงบหรือว่าพลังงานพิเศษผู้ดูแลบางคนเนี่ยเล่าว่าบรรยากาศสงบเหมือนเวลาเดินช้าลงบางคนสัมผัสได้ถึงความเบาสบายหรือว่าการจากไปอย่างสมบูรณ์ ก็ทุกคนคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสุดท้ายแล้ว มนุษย์ทุกคนก็ไม่สามารถที่จะหนีความตายได้เวลาที่เรามีชีวิตอยู่แล้วเราก็ควรจะทำแต่สิ่งดีๆไว้เราไม่รู้ว่าเราจะมีโลกหน้าภพหน้าหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ควรที่จะทำสิ่งที่มันไม่ดี ไม่เบียดเบียนผู้อื่นทำความดีเอาไว้อะไรแบบนี้นะครับใช้ชีวิตให้คุ้มโดยที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นมีความสุขเยอะๆกันนะครับเพราะสุดท้ายแล้วทุกคนก็หนีความตายไม่ได้อยู่ดีครับ ใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย